สวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับคันนี้เป็น BM นะครับ BM มาใส่ตัว กันล้มนะครับหรือว่าตัวประคองมาให้รถล้มนะครับทางร้านเราทำขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับ ล้อสองด้านนี้นะครับ สำหรับคนที่ ไม่ต้องขับเร็วมากนะครับก็คือประมาณอายุแบบ รับไม่ไหวแล้วนะครับอย่างสมมติว่ารถมันใหญ่ใช่ไหมครับเรา อายุมากอย่างเงี้ย ถ้าเกิดล้มมาหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะอันตรายนะครับถ้าใส่ตัวนี้ไปมันอย่างน้อยมันก็ไม่ล้มนะครับ ถ้าขับเร็วได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้อง ชินกับเขาก่อนหรือว่าให้คล่องก่อนนะครับถึงจะขับเร็วได้นะ ถ้าอย่างเด็กๆอย่างวัยรุ่นพวกนี้เขาขับ103 104เขาก็ขับได้นะครับอย่างเรา อย่างผมก็อายุมากแล้ว50กว่าแล้วเนี่ยผมก็ขับอยู่ประมาณ100หรือว่า80 70นะครับประมาณนี้ กับทางโค้งนะครับทางโค้งนี่เราก็ไม่ต้องขับ แรงนะครับรถพวกนี้มันเวลามันโค้งหักศอกนะครับมันก็จะ เอียงได้ไม่เต็มที่นะครับ เอียงได้ไม่เต็มที่ไม่อิสระเหมือนตัวรถเปล่านะครับ เราต้องช้านิดนึงนะครับตอนเลี้ยวหรือว่าตอนโค้งหักศอกหรือว่าเลี้ยวหักศอกนะครับมันจะปัญหามันจะเกิดตรงประมาณนั้นนะครับประมาณเลี้ยว ถ้าเรา ถึงจุดนั้นเราก็ช้าๆนะครับ พอขับไปขับมาพอชินแล้วเราทำความเร็วได้เลยนะครับโค้งยาวๆนี่ก็ทำความเร็วได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขับลองดูนะครับ โอเคครับผมก็ลองขับดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ การขับขี่ของเขาก็ปกตินะครับอันนี้เราไม่ได้ขับเร็วนะเราขับช้าๆนะครับ คือยังไงมันก็ไม่ล้มแน่นอนนะครับ ลองให้นิวโยก
เดี๋ยวลองเหวี่ยงซ้ายขวาหน่อย โยกโชกอ่ะ
ถ้าเราโยกแรงๆล้อจะลอยนะครับมันเป็น โยกแรงล้อลอยแต่ว่ามันก็ไม่คว่ำนะครับล้อมันจะลอยขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าเราโยกแรงๆนะครับถ้าเราโยกน้อยๆมันก็ ไม่ลอยนะครับล้อพวกนี้คือมันจะเป็นโชคอัพนะครับเป็นโชคอัพ มันสามารถให้ตัวได้ถ้าเกิดเราเอียงเยอะๆมันก็จะลอยนิดหนึ่งนะครับข้างที่ยกมันก็จะลอยนะครับ ครับอย่างโค้งอย่างเงี้ยครับโค้งหักศอกอย่างนี้เราก็ช้าๆหน่อยนะครับ ถ้าทางตรงแล้วก็ ซัดได้เลยนะครับซัดโค้งยาวๆก็สามารถซัดได้เลยนะครับ แต่ว่าเราขับใหม่ๆก็ จะช้าๆหน่อยนะครับอย่าเพิ่งเร็วนะฮะ เรายังไม่ชินกับเขามันจะไม่เหมือนกับขับรถเปล่านะครับ ทางก็ไม่ค่อยดีนะครับ เรามาลองในทางในซอยที่เราทำงานนะครับ มันก็โยกได้เอียงได้นะครับ อย่างน้อยๆมันก็ไม่ล้มนะครับ ขับได้แบบ สบายๆ อันนี้ก็คนอายุประมาณ 60 แล้วนะครับ เจ้าของรถนะครับ พอดี เขาก็กลัว ล้มหรือว่าอันตรายนะครับ ก็เลยมาใส่ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ